สวัสดีค่ะพี่อ้อยนะคะ วันนี้พี่อ้อยจะมา ทำเฉาก๊วย ขนุน <laughs> เฉาก๊วยขนุนนะคะ เฉาก๊วยทำ ใส่ตู้เย็นไว้นะคะ เฉาก๊วยพี่อ้อยซื้อผงเฉาก๊วยนะคะ สั่งใน Shopee เนาะ ของติงฟงนะคะ พอดีเดี๋ยวต้นปี ประมาณเดือน กุมภาหรืออะไรเนี่ยจะขึ้นเหนือนะคะ ก็สั่งมาเดี๋ยวจะไปทำให้พี่สาวทานนะคะ วันนี้พี่อ้อยทำแบบนิ่มหน่อยนะคะ ถ้าเราอยากทำแบบที่เขาแข็งๆนะคะ เป็นขูดเป็นเส้นได้แบบนั้นนะคะ ที่ขูดเป็นเส้นๆที่อย่างที่ตลาดเขาขาย แล้วก็ใส่แก้วใส่หลอดดูดนะคะ แล้วก็ทำให้เขา ใส่น้ำน้อยหน่อยนะคะ ของพี่อ้อย ใช้น้ำเยอะนะคะ เพราะว่าต้องการให้เขานิ่มนะคะ น้ำเชื่อมก็พี่อ้อยก็ ต้มไว้นะคะ แล้วก็ใส่ขวดเข้าตู้เย็นไว้เนาะ อยากทานเมื่อไหร่ก็ทำทานได้เลยนะคะ ของมีอยู่ในบ้าน เราไม่ต้องออกไป หาซื้อข้างนอกนะคะ อยากทานอะไรก็ทำทานได้เลย น้ำแข็งก็ทำเอง ไม่ได้ทุบนะคะ เพราะว่า ถ้วยนี้พี่อ้อยทำให้ลูกชายเนาะ เขาจะไม่ใช้น้ำแข็งเยอะนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เฉาก๊วย กับขนุนนะคะเฉาก๊วยขนุน เฉาก๊วยเป็นยาเย็นนะคะทานแล้วจะสดชื่นเนาะขนุนก็ทำให้ตัวน้ำ เฉาก๊วยตัวน้ำเชื่อมในนี้นะคะให้เขาเกิดความหอมนะคะ ก็ทานแล้วก็ สดชื่นได้ตลอดทั้งวันเลยนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณน้องๆที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะชอบฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ใต้คลิปทักทายกับพี่อ้อยเนาะแล้วพี่อ้อยก็ฝากช่องหลานชายเช่นเคยนะคะพี่อ้อยวางคลิปของหลานไว้ใต้ช่องพี่อ้อยนะคะเข้าไปเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ